สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทาง FC นะครับ ของทางหมอลำสาวนะครับ เข้ามาแซะ เข้ามาว่านักร้องนะครับ ของทางค่ายโตเกียวมิวสิกอีกแล้วนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC ค่ายโตเกียวฟาดเดือด หลังติ่งหมอลำสาว แซะด่านักร้องชาย 2คนนี้ ลั่นอิจฉาแม้กระทั่งเด็ก ป๊าดพี่น้อง แม่นมีประเด็นอีหยังน้อบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม ก็คือว่าแบบนี้นะครับ มื้อนี้นะครับ ทางบอสบิ๊กนะครับ เพิ่นก็ได้พาลูกๆนะครับ นักร้องนะครับ ในค่ายนะครับ ไปออกรายการนะครับ ห้องข่าวบันเทิงนะครับ แต่ว่าน้องลีโอนะครับ กับทางน้องซีแกมบ่ได้ไปนำเนาะครับพี่น้อง หลายๆท่านก็บอกอยู่ครับว่าน้องติดซ้อมนะครับ น้องทั้งสองคนติดซ้อมประมาณเนี้ยพี่น้องนะครับ แต่นะครับ FC อีกฝั่งนะครับ ติ่งของทางหมอลำสาวได้ทีนะครับ เข้ามาแซะ เข้ามาว่าทันทีนะครับ เพราะว่าทางเพจจวดจ้าดม่วนๆนะครับ เพิ่นได้โพสต์ไว้แบบนี้นะครับ เพิ่นโพสต์ว่า มึงเลวจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นข้อความนะครับ ของทางติ่งหมอลำสาว ที่เข้ามาคอมเมนต์หลังจากที่เห็นทางบอสบิ๊กไปออกรายการห้องข่าวบันเทิงนะครับ พอรู้ว่าน้องซีแกมกับน้องลีโอบ่ได้ไปออกรายการนำแม่นบ่ครับ เพิ่นก็เลยคอมเมนต์ว่า ไสล่ะ กะเทยน้อยสองคนนะครับ คือบ่มา อย่าบอกติดเรียน ซีแกมลีโอหมดราคา ป๊าดพี่น้อง เข้ามาแซะว่าเป็นกะเทยน้อยแล้วบอกว่าเบิดราคาแล้วประมาณนี้นะครับ บอกว่าซีแกมลีโอหมดราคานะครับ หลังจากนั้นทางเพจจวดจ้าดม่วนๆนี่เข้าไปฟาดกลับเลยครับ เพิ่นบอกว่ามึงจุดๆๆมากนะครับ จริงๆก็คือมึงตัวเงินตัวทองมากนั่นแหละครับพี่น้อง ฟาดกลับอย่างเดือดนะครับ พอ FC ของทางค่ายโตเกียวมิวสิกเห็นนะครับ FC ของทางน้องทั้งสองเห็นนะครับ เข้าไปฟาดกลับทันทีเลยครับพี่น้องนะครับ FC ท่านแรกเพิ่นบอกว่า งึดกับคำว่ากะเทยน้อยสองคน ก็เพิ่งรู้ว่าการเป็นกะเทยมันหนักหัวพ่องมันนะครับ มันไม่ให้เกียรติศิลปินเรา เราก็ไม่ต้องให้เกียรติมันนะครับ ถ้ามีคำบ่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องนะครับ FC ท่านต่อมานะครับ บอกว่า คนโง่คิดบวกไม่เป็น ทุกคนเขามีแสง เขามีงาน ถึงเวลาเขาก็มาเอง อย่าดีแต่ปึกหลายนะครับ แล้วก็อีกสองท่านนะครับ FC ท่านต่อมาบอกว่า ฟ้องมันเลยค่ะ ปากบ่ดีนะครับ เด็กเขาจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เขาก็ยังรู้จักทำการทำงานหาเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายบอกว่า อิจฉาแม้กระทั่งเด็ก เขาคงติดธุระถึงไม่ได้มานะครับ แต่ว่าก็มี FC เขามาให้ข้อมูลอยู่ครับ บอกว่าแม่แซมบอกว่าน้องมีซ้อมติดซ้อมประมาณเนี่ยครับพี่น้อง เพราะว่าสิมีงานโชว์แบบอลังการ น้องติดซ้อมประมาณนี้เนาะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ FC นะครับของทางค่ายโตเกียวมิวสิกฟาดเดือดทันทีนะครับ หลังติ่งหมอลำสาวเข้ามาแซะมาด่านักร้องชาย 2 คนนี้ นั่นก็คือน้องลีโอกับน้องซีแกรมนะครับ บอกว่ากระเทยน้อยบ่มาติ เบิดราคาแล้วประมาณนี้นะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆ ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ